สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันกับสาวออนเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ เป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากพี่ๆสมาชิกกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสาวออนเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะคอมเมนต์ไหนยังไม่ได้ตอบนะคะ น้องแอดขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวน้องแอดไล่ตอบนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือหลุดนะคะ พี่ๆก็ยังมาส่งกำลังใจขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆเดี๋ยวมาสรุปผลเมื่อวานนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงน้องแอดขออภัยด้วยนะคะ ว่าน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยเนาะ วันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่เจ็ดกับห้านะคะ เจ็ดกับห้า ห้าเมื่อวานไม่มานะคะพี่ๆห้านี่หลุดไปเมื่อวานนี้ แต่น้องแอดให้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่เจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ สำหรับแนวทางนะคะ รอบแรกนะคะ หน่วยเฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจเมื่อวานนี้ เก้าหกหนึ่ง กับ เจ็ดแปด นะคะ ท่านใดนำเจ็ดไปรูดวิ่งก็เข้าตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ เจ็ดแปด มาในตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะ เข้าคู่นี้ไปนะคะ ตรงๆเลยเนาะ ในหน่วยเฉพาะกิจนะคะ รูดวิ่งรอบแรกก็มาเลยในตารางก็เข้านะคะ เข้า เจ็ดแปด นะคะ เจ็ดกับแปด มาในตาราง แล้วก็รอบพิเศษนะคะ เมื่อวานนี้ เจ็ด เข้ามาเป็นเลขวิ่งนะคะ แล้วก็มาเลขล่างด้วยนะคะ โอ้โห เจ็ด เมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะ สำหรับ เจ็ด เมื่อวานนี้เข้าในรอบพิเศษนะคะ ท่านใดนำไปรูดไปวิ่งก็เข้าไปใน สามเจ็ด นะคะ สามเจ็ด นี้น้องแอดก็เน้นให้ด้วยนะคะพี่ เข้าตัวเน้นอีกแล้วนะคะ ตัวเน้น เจ็ดสาม นะคะ มาใน พิเศษรอบละ เอ่อเลขล่างนะคะ ก็เข้าไปนะคะ โอ้โห รูดวิ่งมาสองรอบแล้วนะคะ มาในตัวเน้นด้วยนะคะ เจ็ดสาม กับ เจ็ดแปด ในตารางก็เช่นกันนะคะ มา เจ็ดสาม สามเจ็ด นะคะ โอ้โห เข้าสองหน่วยไปแล้วเนาะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ส่วนบนนี้หลุดไปมาแค่วิ่งนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบปกติอีกนะคะ เจ็ด โอ้โห เด้งๆกันเลยนะคะ เจ็ด เมื่อวานนี้ เจ็ดเจ็ดแปด นะคะ มาใน ตัว เน้นอีกแล้วนะคะ เจ็ดแปด มาสองรอบนะคะ เข้าไปในตารางสามตัวตรงนะคะ เจ็ดเจ็ดแปด โอ้โห ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนล่างนี่สามนี่หลุดไปนะ สามเก้า เนาะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ แปดสองหก กับ สองเก้า รอบนี้หลุดไปนะคะ ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้ท่านใดที่นำเจ็ดไปรูดวิ่งนะคะ ก็เข้าไปใน เจ็ดแปด หน่วยเฉพาะกิจ แล้วก็เข้ารอบพิเศษ สามเจ็ด เข้ารอบปกติ เจ็ด เจ็ดแปด นะคะพี่ๆเข้าสามหน่วยนะคะ มาในตัวเจาะตัวเน้นด้วยนะคะ ตารางก็แตกกระจายเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่มารับชมแนวทางเมื่อวานนะคะ เข้าเด้งๆกันเลยเนาะ ส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ในกลุ่มเนาะ ท่านใดสนใจนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีเนาะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางวันนี้ต่อนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้นะคะเด่นไปที่ห้านะคะ ไม่ชัดเจนยังไงน้องแอดขออภัยด้วยนะคะ ปากกาหมึกหมดนะคะ ใช้ปากกานี้แทนเนาะ เด่นที่ห้านะคะ แล้วก็สอง วันนี้เด่นที่ห้ากับสองนะคะ พี่ๆ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ น้องแอดวิ่งรูดเม็ดเดียวที่สองนะคะ วันนี้สองกับห้านะคะ ท่านใดชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบสองก็เอาห้านะคะ ไปเป็นแนวทาง ก็ขอให้มาในตัวเจาะตัววิ่งรูดที่น้องแอดให้ไปนะคะ พี่ๆจะได้มีโชคลาภต่อเนื่องเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ ในตารางนะคะ จับคู่จับวินกันได้เมื่อวานนี้แตกกระจายเลยเนาะ สองห้าศูนย์ แปด แล้วก็สามสี่นะคะ พี่ๆ ในตารางเด่นที่ห้าแล้วก็สองนะคะ ส่วนท่านใดชื่นชอบตัวเน้นนะคะ เน้นไปที่ สองห้า สองศูนย์ สองแปด แล้วก็สองเจ็ด สองสี่นะคะ สำหรับตัวเน้นท่านใดชื่นชอบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ